สวัสดีครับวันนี้มากิน ผัดกบครับ แม่ยายทำเองครับจานนี้40 บาท อร่อยแน่นอนครับ
ใครหากบ
โอ้โหพ่อตาครับ หาทุกคืน ลองชิมครับ
แม่ยายผัดให้กินฟรี
อร่อยครับ ก้างครับไม่มีครับ
เพราะกบไม่ค่อยมี
กินแบบไม่พูดเลย ไม่อร่อย
หมูมากครับอร่อยมาก เนื้อแน่นๆครับ กบนา พ่อตาไปหามาเมื่อวานครับ ตอนนี้เน้นกลับครับไม่เน้นข้าว เสียงรถครับ อร่อยมากครับ
แกมีด้วย
ดีครับมีน้องเมีย มานั่งดูการกิน ได้ฟิลครับ
กบก็พูดไป
เอาเนี่ย แก้มนี่ด้วย
มัน เอาอะไรมาให้กินไม่รู้ครับ อร่อยครับ
แมลงอร่อยนะ
น้องเมียผมโสดนะครับ ติดต่อได้เลยครับ
ไม่ต้อง
ผัดเผ็ดกบ นี่ครับ เขากินนี่เป็นด้วยครับ เขาเรียกตัวอะไรครับ
อะไรอ่ะ
แมงจุดจี นี่ครับเล่นไปทั่วเลยครับ
อะไรวะ ไม่ใช่แมงกะชอนนะจิ้งหรีดเหรอ
จิ้งหรีดครับ จิ้งหรีดครับ
อืมอร่อยมาก
กบอร่อยครับ กรอบมาก
โอ้โห ตายแล้ว กลับหมดแล้วแม่ แม่กลับหมดแล้วไม่ไหวแล้ว ข้าวยังเหลืออยู่เป็นจานเลย
ไม่เห็นกลับครับ
ตายแล้วกู มีอะไรให้กินอีกกันเนี่ย
หมดแล้วครับ อร่อยครับ ข้าวเที่ยงครับ
กินตอนกี่โมงบ่ายสาม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอะไรเด็ดแน่นอน สวัสดีครับผม